มา วันนี้เราจะมาทำ ชา ชาอะไรนะ ชามะนาว คือจะบอกว่า ช่วงเนี้ยเออทำชามะนาวกินบ่อยมาก วันหนึ่งประมาณสองสามรอบได้อะกว่าจะได้สูตรที่มันอร่อยอะคือมันดีมากนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเอจะมาทำให้ดูแบบพิเศษพิเศษว่าเออทำยังไง แต่จะไม่บอกสูตรนะ ไม่มีเคล็ดลับ <laughs> โอเค เราจะใช้อันนี้นะต้มไปเลยแล้วก็ใส่ชาเข้าไปในนี้เลยนะคะ ใส่ชาเข้าไปในนี้เลย เขาเอาไว้ต้มน้ำร้อนแหละ แต่เอิญจะต้มไปเลย เสียบปลั๊กลงไปเลย เพราะมันง่ายมาก แล้วก็เปิด จากนั้นเดี๋ยวล้างอันนี้รอ ว่าจะทำขายแล้วแหละ ระหว่างที่เรารอเราก็จะ twerk รอ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น จริงๆมันต้องมี music เนาะ รอประมาณ ประมาณสองนาทีอะ ปกติเขาก็จะใช้อะไร ใช้หม้อแล้วก็ต้มแล้วก็เครื่องอะไรของเขาไม่รู้ แต่เราก็ใช้แบบนี้ไปเลยแล้วกัน คือมันง่ายดี แค่นั้นเอง ใช้เสร็จอ่ะต้มเสร็จ เราก็จะมากรองใส่นี้อีกที เพราะว่าอุปกรณ์เราไม่พร้อมมันก็จะหลายขั้นตอนหน่อย น่าจะได้แล้วใกล้แล้ว เพราะว่ามันแบบบุ๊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 บมันเดือดแล้วมันก็แบบเสียงมันซาลง อ่าได้แล้ว อันนี้ใครอยากได้สั่งได้เลยนะ ร้อยหนึ่งยังไม่รวมค่าส่ง ได้แล้วนะคะ เอ่อ ที่ต่อปลั๊กอะ กลัวไฟช็อตมากใช้ผ้าประจำโอเค จากนั้นเราก็ไปชงกันเลย มาเลย พร้อมแล้ว ท่ายืน โอเค บาร์เกิลของจริงนะคะ เอ่อ แล้วทีนี้ก็จะเอาอันเนี้ย อันนี้คือที่เป็นน้ำ น้ำ เอ่อ น้ำชาอยู่ในนี้นะ แล้วก็จะกรองอีกทีเพราะว่ามันยังไม่กรองดี ต้องระวังหน่อยนะคะ ต้องเอาแบบเข้มข้นเข้มข้น อันนี้คือวิธีของเอิญที่เอิญทำชงกินทุกวันนะ ชอบแบบเข้มข้น อืม หอม ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยฝุ่นมันจะออกมา กรองแล้วกรองอีก นี่ จริงๆยืนทำมันก็ได้นะ แต่ว่า อันนี้อยากให้เห็นแบบชัดๆ เราจะมีน้ำแข็งแบบ พิเศษนะคะ อ่ะ อันนี้พอดีหนึ่งแก้วเนาะ ชื่อ โอเค เราก็จะได้แบบนี้ โอ้ย อันนี้มีแบบข้าวเหนียวติดด้วยอ่ะ เพราะว่าไปกินส้มตำมา <laughs> เราต้องใช้อันนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเอ่อง่ายในการคน เออไม่ใช้ช้อนนะ แล้วก็แก้ว แก้วใช้แบบนี้เลย แล้วเอิญไม่มีที่ตวงนะ ใช้ความรู้สึก เอิญจะใช้น้ำแข็ง ปกติเอิญจะทานแบบไม่ไม่ใส่น้ำแข็ง แต่ว่าวันนี้จะทานแบบว่าใส่น้ำแข็ง เราก็จะน้ำตาลเยอะหน่อย เพื่อมันไปดับ ตัดกับน้ำแข็งอะค่ะ อันนี้ถือว่าเยอะนะ อืม โอเค มาแล้ว เทเลยนะคะ มะนาวเราจะใส่ทีหลัง โอเค จะเห็นสีว่าสีเข้มข้นมาก แล้วก็คน มะนาวปกติเอิญจะใช้หนึ่งลูกนะคะ แต่ว่าวันนี้จะใช้ประมาณลูกครึ่ง เพราะว่ามันจะมีตัวน้ำแข็งเพิ่มมา ใส่น้ำตาลลงไปอีก บอกแล้วว่าไม่มีตวงใช้ความรู้สึก เป็นเมนูที่โอยฟัก <laughs> โทษที หก เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก แล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยนำเสนอ ถ้าเกิดเปิดร้านเนี่ย เอิญนำเสนอเมนูนี้เลย เอิญจะบอกว่ามันสดชื่นมาก แล้วเอิญจะลองไปหลายๆเมนู ทีนี้ก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตเอาเม็ดออก ลองด้วยทิชชู่ ไม่ต้องพิลีพิไลนะ ทำกินเอง ไม่รู้ว่าพิลีพิไลมันแปลว่าอะไร แต่ว่าอิริยาบถอะ แล้วก็บีบมะนาว สาเหตุที่เอิญไม่ใส่มะนาวลงไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันร้อนจัดแล้วเราคนมะนาวลงไปรสชาติมันจะเพี้ยน อันนี้เอิญจำมาอีกทีจากสูตรต้มยำนะคะ เป็นมะนาวสด โอเค อ้าวลืมตาไม่ได้ น้ำมะนาวเข้าตา โอ้เออตาบอดไปเลยแล้วกัน เออ อันนี้คือไม่ใช่ท่าบีบมะนาวแบบเซ็กซี่นะ ป๊าดร้อยวันพันปีทำไม่เคยแบบน้ำมะนาวเข้าตา อัดวิดีโอทีเดียวน้ำมะนาวเข้าตาเลย เออ มันจะร้องไห้ โอเค อ่ะลืมตาได้ละ เออ <laughs> โอเค อีกนิดนึง This for my love โอเค อีกครึ่งซีก บิดลงไปเลย ถามว่ารสชาติเอิญชิมไหม เอิญชิมทุกครั้งนะคะ คน สีใช้ได้เนาะ สีอ่อนลง แล้ววิธีชิมของเอิญนะ ก็คนไปเลยสิคะ คน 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 วิธีชิมของเอิญนะ ชิมแบบนี้นะ มีใครดูทันไหม ดูไม่ทันอีกรอบ อันนี้คือวิธีชิม อืม เปรี้ยวเกิน จัดมะนาวลงไปอีก เอ้ย จัดน้ำตาลลงไปอีก เป็นคนกินหวานนะ แล้วก็จะเป็นเบาหวาน กินหวานที่ไม่ได้แปลว่าอ้วนนะคะ กินหวานที่แปลว่าคุณจะเป็นเบาหวานนะคะ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือเอาน้ำแข็งมาใส่นะคะ เราแป๊บนึงน้ำแข็งเอิญคือแบบ the best มาก โอเค นี่เลยน้ำแข็งของเรานะคะ จะเป็นน้ำแข็งก้อนเดียวแล้วก็แบบทรงกลมเนาะ ว้าว เครื่องพิมพ์นะคะ ใครสนใจอยากได้ก็สั่งเลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอิญเอาออกยังไง มันจะเป็นแบบทรงกลมน่ารัก โอเค อันนี้คือน้ำแข็งนะคะ โอ้ แบบนี้เลย ดีมาก นี่นะ กลมๆแบบนี้เลย ก็ถูหลังไปเลยสิคะ <laughs> โอ๊ย ไม่ได้ไม่ได้ โอเค นี่นะ ถ้าเกิดจะเอาแบบใส่แบบ เหล้าเบียร์กินแบบนี้ก็คือดีมาก แต่เราจะใส่อันเนี้ย แต่ประเด็นคือดูสิ มันใส่ไม่ได้ เฮ้ย คือมันดีอ่ะ ภาพตัดเมื่อกี้ โอเค แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ลงไปในนี้เลย อันนี้เป็นตัวช่วยนะคะ แก้วนี้เป็นตัวช่วยเพราะก้อนน้ำแข็งมันใหญ่เกินเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็ เทอันนี้ลงไปเลย โอเค สีใช้ได้นะ คน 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 แล้วมันก็จะได้กินง่ายๆ แล้วอันนี้ก็จะเอาไปกินส้มตำต่อ โอเค สูตรเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวลองชิม อืมเปรี้ยวมาก อยากได้อรรถรสหน่อยก็ นี่เลยจะเป็นไรไป มือล้วงได้ไหมกินเอง อุ้ยน้ำแข็งละลายเร็วมาก อุตส่าห์จะโมว่าละลายไม่เร็ว ถ้าเกิดภาษาอะไรวะ คนจีนเหรอ เวลาน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม ว้าว ดีไม่ไหวอ่ะ นี่เป็นสูตรเอิญนะ อยากได้สั่งสั่งสั่งเดี๋ยวจะเปิดร้านขายที่บ้านนะ ตามไปซื้อนะทุกคน <laughs> โอเค